ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่เทศบาลเมืองแอดเนาะ เลยจากบ้านนาซานห้วยหยองออกเนาะ
เขาก็เอาน้ำจากลำห้วยนี่แหละครับทำนาแซงนะครับ
นำไล่ตลอด
บอนนี่เนี่ยมันเหมาะกับการตั้งบ้านเนี่ยเสียงเพราะว่ามันมีทงเพียงเนาะพอเอ็ดนาได้เนาะ
เพียงห้วยน้ำ
มันมีห้วยน้ำนำ ทางนี้มันอยู่ติดกับเวียดนามนะครับก็ คนจากเวียดนามก็อพยพยกย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ คนจากที่นี่โยกย้ายไปอยู่ที่อื่นก็คนจากทางเวียดนามอพยพเข้ามาอยู่นะครับก็เป็นธรรมดานะครับ มนุษย์มันก็ เป็นสัตว์ที่โยกย้ายถิ่นฐานเหมือนกับสัตว์อื่นแหละครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ สังเกตว่าเวลาเขาขี่รถมานี่รถเยอะนี่มีน้อยเนาะเสียงเนาะ
น้อยรถเยอะ
น้อยรถเยอะนะครับ
รถเยอะผ่านทางนี่สุดทางนี่น้อยที่สุดเลย
น้อย ดังนั้นนี่จริงๆแล้วทางว่าจำเป็นต้องกว้างลงทุนหลายนะว่าแม่ว่าจำเป็นไอ้ว่าขอแค่มัน สัญจรไปมาได้สะดวกเนาะเสียงเนาะ งบประมาณบ่ได้สูงมาเลยก็โอเคละ แต่เสียอย่างเดียวทางมันพยย้อนเลย
ย้อนฝนตกเนาะ
รถหนักเนาะแล้วก็
รถหนักประมาณ
รถหนักแล้วกันนี่ดินเจือนเนี่ย
โอ้ทางนั้นเขาจกแห่จกทรายหลายที่สุดเลยตามสายน้ำมาเนาะ
โอ้เด้เต็มเลยนะ
อ๋อ
ก็มีทั้งทรายแล้วก็แร่นะครับถ้าโชคดีก็แห่คำนะครับ
มีแห่คำอีก เพราะว่ามีเมืองมี
ก็มาถึงเมืองแอดแล้วนะครับ เมืองแอดนี่ก็คือตั้งอยู่บ้านศพแอดเนี่ยนะครับ แต่ก่อนก็คือศพแอดนั่นแหละสายน้ำแอดมาบรรจบกับ
สายน้ำแอด สายน้ำมา
สายน้ำมานะครับ เราก็มานอนอยู่ที่นี่หลายหลายครั้งแล้วนะครับ
หลายเทื่อ
วันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าอยากจะนอนไหมเดี๋ยว
โอ้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไวเลยมีเส้นทาง <laughs> ออกไปแต่ละจุดละซอย
โอ้เฮือน
โอ้เฮือนงาม
เมื่อก็สร้างหลายแล้วเสียงนี่เฮือนพักมีใหม่นะ
นี่เฮือนพัก
ถ้าอยากดูว่า มันคึกคักขนาดไหนให้ดูที่เฮือนพักครับ ถ้าเฮือนพักเกิดเยอะขึ้นนี่ก็แสดงว่าเมืองนั้นนี่มันต้องคึกคักแล้วมีคนเข้าหลายนะเสียงเขาเห็นมานี่มีนี่
แม่ โอ้นี่ก็เปิด
ก็สามนี่เปิด
ซองทีสร้าง
สามที่แล้วเนะที่มาเลยแสดงว่ามันไม่ธรรมดาแล้วครับเมืองแอดตอนนี้นะครับ เมืองแอดนี่ก็แยกมาจากเสียงขอนะครับแต่ก่อนทางโซนนี้เขาจะเอื้นว่าเสียงขอหมดนะครับ พอถามว่าเสียงขออยู่บ้านเลือผมว่าย้อนเพียงคูณผมว่าเอ้าเมืองแอดเด้อก็หมายว่าแต่ก่อนมันก็คือขึ้นกับเสียงคอนั่นแหละครับ บ้านด่าน12 กิโลด่านชายแดนนะครับนี่เฮือนหลังนี้ก็หลังเมื่อเสียงป้า
งามเลยเนาะ หาก็กำลังสร้าง
ดูว่ามันคึกคักขึ้นก็ดูที่เฮือนใหม่เฮือนพักนะครับ เฮือนใหม่มีการสร้างไหมนะคือการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามีเงินไหลเข้ามานะครับร้านค้าเยอะขึ้นนะนี่ก็ชัดเจนนะความมือเนี่ยนะ
ร้านค้าร้านอาหารบ้านพักโรงแรมโอ้เปิด
ดูแค่นี้นะครับ ก็แสดงว่ามันเงินมันไหลเข้ามาแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับมันหมายความว่าแต่ก่อนมันก็แค่หมู่บ้านธรรมดาเนี่ย มันบ่มีเลยมันบ่เสียงต้องถามเสียงมันบ่10 ปีก่อนเคยมาเป็นอะไรเมืองแอด
ว่าโอ้มีการพัฒนาไปหลายเติบแล้วเนี่ย
ถ้าเทียบกับ10 ปีก่อนเนาะ
แม่นบ่าวเสียงก็เคยมาค้าขายได้
ข้างหน้าคือตลาดนะครับแต่เราจะไปหาข้าวกิน ผู้สาวเก่าเบาเสียงอยู่เฮือนทั้งเลย
<laughs>
<laughs> หัวละ
เอาผัวแล้วเนาะผู้สาวเก่า
ผู้สาวเก่าเขาเอาหัวแล้วนะครับ
<laughs> เว้าลิ้นเนาะเว้าลิ้นเนาะ เห็นกัน
ชอบหยอกเบาเสียงนะครับอันนี้ก็มี2เฮือนพักอันนี้เราเคยมานอนอยู่เนี่ยครั้งหนึ่ง แต่ถ้าวันยังไม่เคยนอนนี่2เฮือนพักติดกันสายน้ำแอดเนี่ย
ไอ้นี่ก็มานอนอันไอ้นี่ก็มาแล้ว
2 เทื่อแล้ว เอาเขานอน2เทื่อเนาะ
แม่นโอ้เฮือนพักฮักก็เปิดใหม่ในหลังนี้
3โพนเงินแม่นบ่แม่นบ่แม่น
โอ้หลังนี้ฮักก็เปิดใหม่มาสุดแล้วบ่เห็นเนาะ
เปิดแล้ว
หลายเลย
3เฮือนพักสรุปเป็น6เฮือนพักแล้วนะครับ
หลายเลยแล้วก็ยังมีเฮือนพักแคมป์น้ำม้าตื้มอีกเด้
แม่นแต่ว่ามันเป็นเฮือนพักน้อยอะนะ5 7 8 ห้องอะไรอย่างงี้นะครับ นะ เพื่อนอยากมาเข้ากล้องเลยเนี่ยอยากมาเข้ากล้องเลยเนี่ย
หลังถ่ายอยู่ได้ถ่ายรายการอยู่ได้
อยากเข้ากล้องเนี่ยติดกล้องเลยครับ
<laughs> มีหลายกล้องได้
มีอยู่2กล้อง ครับปราโดติดเนี่ยนะฮะ คนดังเมือง คนดังแขวงหัวพันเด้ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ
โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์เมืองแอด ทางซ้ายมือ
โอ้แดดแห้งแล้วเสียเลย
โอ้งามทางยามนี้ ช่วงนี้ก็ช่วงเป็นที่ว่าเขียวงามอีกเลย
ตรงไปก็จะไปหนองค้างแล้วก็ขึ้นซำเหนือแล้วนะครับเดี๋ยวเราว่าวันนี้ก็ตอน ค่ำๆเนาะเสียงเนาะ
แม่น
ขึ้นไปนอนซำเหนือแล้วนะครับ
มื้อแลงนอนอยู่ที่ซำเหนือ
แล้วก็พักก่อนพักเอาแรงสักคืนหนึ่งลงคลิป ไม่ไหวโชเฟอร์นี่ปวดแอวแล้วต้องไปให้ นวดแล้วมั้งเนี่ยให้สาวน้อยนวด <laughs> เอาหันนวดใจเองเด้อหันนวดเนี่ย
เขาหันนวดก่อนเนาะ
<laughs> โอ้นี่ก็สร้างใหม่นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับลงทั้งเรือล่ะอ่าน
ทางเหนือ
ทั้งเรือตัวนะ
แอดวันนี้สวยงาม
คือดูมันคึกคักขึ้นก็เพราะว่ามีพืชเศรษฐกิจนะครับก็คือมันต้นนะครับ เงินพักก็พวกพ่อค้าพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มาค้าขายมารับซื้ออะไรพวกนี้ก็ต้องนอนเฮือนพักนะครับ นี่ฮานเมอร์เนี่ยเสียง
โอ้หานมือนี่ไล่เด้อ
ฮานเมอร์หลายนะ
เราจะไปกินข้าวที่
นี่เนี่ยขั
ร้านอาหารนั่นก่อนเนาะ
วนำมาเมืองนี่แหละเมืองแอดนี่แหละครับ ตรงนี้เขาเรียกวังสงวนนะครับวังสงวนน้ำสายน้ำแอดนะครับเมืองแอดนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมือง แอดนะครับมีร้านอาหารนะครับมีให้ปลา ให้อาหารปลานะครับไอ้น้องเวียดก็ชอบมาเที่ยวตรงนี้นะครับ โอ้น้ำกำลังใสนะ น้ำก็กำลังใสนะครับ เขาก็ปลูกผัก แคมน้ำแอดเนี่ยแหละครับ บริเวณวังสงวนนะครับ เพิ่นกำลังทำหนานผักอยู่นะครับแปลงผักนะครับ คือตรงนี้คือทำไว้ขายนะครับปลูกไปขายนะครับ ก็โน่นนะครับยาวไป นะครับพอมีพื้นที่ว่างก็ปลูกนะครับสายน้ำมาสายน้ำแอดก็จะมีปลูกผักแบบนี้
ส่วนผักนั้นงามส่วนผักแต่ผักยังบ่งาม
ก็สวยงามนะครับน้ำมันกำลังเริ่มใสแล้วครับน้ำแอดนะครับแต่น้ำหมานี่น่าจะยากหน่อยเพราะว่ามันเขาขุดแร่นะครับขุดทรายขุด เหมืองคำนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ใสแล้วนะครับที่นี่ เดี๋ยวแวะมากินข้าวนะครับฝั่งโน้นก็จะวิวสวยเพราะว่าเขากำลังทำนั่นทำนี่อยู่นะครับปลูกทำแปลงผักนะครับ ร้านนี้มาไลมาบ่อยนะ 3-4 ครั้งแล้วมั้ง สายลมเย็นเนี่ยนะครับ ปีกายก็มากินนี่นะครับ วิวสวยนะครับ
บอกว่ากิน อ๋อแซ่บบ่แซ่บหลายมาเนาะ
อาหารก็นี่นะครับ ผักบุ้ง
โอ้
คั่วผักบุ้งแล้วก็ก้อยปลา
แซ่บเฮงอ่ะ
ก็ได้เวลาเดินทางต่อนะครับ
ครับเด้อแม่เด้อ
อันนี้จะเป็นวังสงวนก็เนี่ยนะฮะให้อาหารปลา ก็จะมีนายตำรวจนายทหารมากินข้าว เมื่อวานเขาจะมีแบบกองประชุมใหญ่ที่ด่านป่าฮังนะครับก็ ทหารหลายพันคนนะครับเวียดนามลาวนะฮะ จะมีการแสดงนั่นนี่โน่นนะครับ สายน้ำแอดนะครับไหลมาจากโน่นแหละครับเมืองแอดนั่นแหละครับศพแอดนั่นแหละครับ เอ้ย พูดผิดนะครับมาจากเมืองซ่อนนะครับ เป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ไปเชื่อมโยงกับคนทาง หลวงพระบางนะครับ นะ ดังนั้นหลวงพระบางเขาจะมาเชื่อมโยงกับคนทางเซินลาคนทางเวียนเบียนจะมีแม่น้ำสองสายนะครับคือ น้ำเซืองกับ น้ำคานนะครับ แต่หลักๆน่าจะเป็นน้ำเซืองมากกว่านะครับ ริมน้ำแอดนี่เขาก็จะปลูกผักนะครับปลูกไว้ขายนะครับผักนี้นะครับ เป็นหนานไข่หนานมันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นปลานี่มันหาไม่ได้นะครับบริเวณนี้จับปลาไม่ได้เพราะว่าเป็นวังสงวนนะครับเขาก็สงวนไว้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย แต่ถ้าหลุดออกไปจากวังสงวนก็จับได้นะครับ นั่นนะครับกำลังทำหนานผักอยู่นะครับทำแปลงผักนั่นแหละหนานผักก็คือแปลงผักนั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำแอดนี่กำลังเริ่มเปลี่ยนสีเป็นจากขุ่นเป็นสีเขียวครามนะครับ ก็จะใสนะครับพอน้ำใสก็จะเห็นปลาบริเวณนี้เต็มเลยนะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนบริเวณนี้นะครับ
โอ้คือที่งามสุดเลย
ก็คนจากต่างถิ่นก็มาเที่ยวตรงนี้มากินข้าวตรงนี้นะครับคนเวียดนามก็มาเยอะเหมือนกันนะเสาร์อาทิตย์นะครับ แหล่งท่องเที่ยววังสงวนเมืองแอด
ชมธรรมชาติบรรยากาศอยู่ที่แอดก่อน โอ้หานเยอะ
เดินทางต่อนะครับ ร้านค้าใหญ่ๆเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเมืองแอดในปัจจุบัน
มีซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกนะซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เลย
ซุปเปอร์มาร์เก็ต ปีกายก็เห็นละน่าเนี่ย VJ น่าจะวีใจบ่ เยอะสุดแล้วที่
สำหรับเมืองแอดก็คือจุดนี้แหละ
ใหญ่สุดละ ก็คือเมืองแอดก็เป็นเมืองชายแดนนะครับดังนั้นก็มีพี่น้องเวียดนามเนี่ยวีใจ
ดีใจ
สองสาง
สองสาขา
โอ้มีสารบ่แม่นสางนะโกดังอะนะโอ้บ่ธรรมดาเด้ โกดังของซูเปอร์มาร์เก็ตวีใจ
ลับหนึ่งของเมืองแอด
ใช้คำว่าอันดับหนึ่งของเมืองแอดแหละครับ อยู่ใกล้กับชายแดนเวียดนามอยู่ใกล้กับเวียดนามดังนั้นก็ไอ้น้องเวียดมาค้าขายมาทำมาหากินก็เยอะครับที่นี่นะครับ
มาเที่ยวมาค้าขายโอ้สุดเลยแหละเวียดนาม12 ลักนึงนะ
เขาไม่ได้ห้ามคนประเทศอื่นนะคนไทยอยากจะมาก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมาก็ มันก็ไม่ได้คุ้มค่าในการมาหรอกครับ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนที่ลาวก็ยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าทางนี้เขาบอกว่าคนเวียดนามเขาอยู่ใกล้แล้วก็ ขนสินค้ามาขายที่มันแบบว่าอะไรล่ะ มันยังขาดแคลนเนาะเสียงเนาะ
นั่นละเขาเจ้านั่นจะลดเรื่องการขนส่งสินค้านั้นน้อยลงระยะทางมันสั้น
แม่นอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้นะครับ แต่ถ้าจากไทยนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับมาแข่งด้านราคาที่นี่
แต่ว่าเครื่องทางเวียดนามนี่ก็ค่อนข้างถูกเลย
แม่นแล้ว บ่เห็นบ่อน อันผงซักผ้านะ
เออแม่นๆ
ถ้าไปอยู่ไทยนะก็อันนี้ไอซื้อมานะ 8,000 ได้หั่นนะ12 บาทเนาะ
อ่า
อายุไทยเนี่ยประมาณ30แล้วที่หั่นนะ
เวียดนี่มันจะถูก
คือ
อันนี้ก็คือฮานเวียดนี่แหละ
ใช่หลายๆอย่างนะครับราคาสินค้าจากเวียดจะถูกนะครับอย่างชัดเจนผงซักผ้านะเสียงเนาะ ก็ ถ้าสินค้าจากไทยเนี่ยก็คืออันเดียวกันเนี่ยนะครับก็ประมาณ30 บาทนั่นนะครับ ชัดเจนเลยนะฮะ ผมซื้อมาบ่าวเสียงยังซักอยู่เลยไม่บ่าวเสียง
แล้วเอามาบ่
เอามาแล้วอยู่ตั้งหลังฮะ
อ่า
แต่ว่าที่นี่ก็เขาขายแค่12 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ถูกกว่า ของไทยแบบโอ้ถูกกว่ามากเลยแหละครับอ่ะก็ใช้ได้หอมบ่เสียง
คือกัน
หอมนะ
คือเดียว
โอ้นี่ร้านวัส้ดุก่อสร้างเต็มเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ
โอ ฮานเอเลยเนาะ
โซนตลาดนะ
ส่วนตลาดแท้ๆเลยนี่
อันนี้โซนหลังตลาดนะครับ ก็จะเป็นจุดสุมนั่นแหละครับ ต้องการสินค้าประเภทไหนก็จะมีเยอะนะครับ ร้านขายอะไรร้านขายรถยนต์รถจักรมอโทรศัพท์มือถือ
รถไถนายังมีครบ
อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ นี่นะครับโซนนี้
อยู่โซน เมืองแอดนี่เขาเจ้าบ่ได้จัดว่าฮานจีนฮานลาวฮานเวียดเนาะอยู่ทาง
ผสมกันเลย
ผสมประสานเดียวแหล้วมักบ่อน
แต่เมืองกวนนี่มัน
เมืองกวนแล้วก็เมืองซัมเตอร์เขาก็จะจัด
นี่ห้านจีนนั่นห้านเวียดเนาะ โอ้เวียดนี่สู้แข่งได้เลยครับจีนเนี่ยมันเวียดนี่บริยานกับจีนเด้มึงมา
สินค้าเพิ่สินค้าเพิ่สินค้ามัน
แม่นเนาะมาแล้วแต่เทคนิคการขายละบาดนี้
แล้วแต่ เจ้าจะขายไรบ่
ส่วนคนลาวเนี่ยเขาจะไปเน้นไปเอาสินค้าไทยมาขายนะครับดังนั้นมาเจอเวียดนามตายเลย เวียดนามก็มีสินค้าไทย แม่นบ่เสียง
มีคือกัน
คนบอกว่ามันหมายความว่าแม่ค้าเวียดแต่เขาก็มีสินค้าไทย เขามีสินค้าเวียดนามแบบนี้
คนเดียว
คนเดียว คนลาวนั้นมีแต่สินค้าไทยมาตายเลยครับ จอดเลยครับ
ถ้าเอาสินค้าเวียดก็
แขวงคำม่วนนะ
ขายแข่งเวียดบ่ได้แล้ว
นี่นะครับร้านค้า โมเมนต์ขัวน้ำแอดได้ขัวน้ำมาได้เสียงเลย เราจะข้ามน้ำมาไปนะครับขัวน้ำมานะครับ
ควรมาก
ไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นนาไฮ ฮันนี่เด้อ
นาห้า บ้านนาห้า
มันนะฮะ นี่เห็นบอกขัวน้ำมา
โอ้ไปทางนะ
มีร้านนี่นะครับ มีเงินพักด้วยข้างในนั่นนะครับ โน่นเงินพักว่าจะมานอนอยู่แต่ว่า ไม่ได้นอนแล้วครับวันนี้
น้ำสองสี น้ำแอดและน้ำม้าออกมาฟองอยู่นี่แหละ
ก็เป็นขัวน้ำมานะครับน้ำแอดปะป่องตรงนี้แหละครับ
เราก็จะเดินทางไปที่นี้ไปวัดบ้านแพ้แล้วก็กลับ โอ้วิวงามอีหลี
เราจะไปดูที่ว่าเขาจะมี ขัวบ้านแพ้หรือยัง เขาทำขัวหรือยังนะครับ
มีแล้วก็ขัวแตะไม้ไฟเนาะเอาไม้ไฟมาเฮ็ดเป็นขัว
สุดยอดภูมิปัญญานะครับ แต่น้ำมันแรงไม่แน่ใจว่าทำหรือยังน่าจะทำได้นะ เพราะว่าสายสลิง มันแข็งแรงนะบ้านแพ้นะครับ ไม่เหมือนบ้านนาเพียง สายสลิงถาวรนี่เสียง มันยึดสองฝั่งไว้แล้วนะ